สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่อง Wat888 ในค่ำคืนวันอังคารที่ 20 พฤษภาคม 2568 นะครับ วันนี้ก็ ช่วงเย็น ได้เลิกงานมาไวนะครับ ก็เลยมาทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องของ บุช ที่ใส่สำหรับ โนวาแดช นะครับ ก็สืบเนื่องมาจาก รถอย่างที่ได้ทำคลิปให้ท่านผู้ชมได้ดูไปก็คือคันนี้นะครับ เป็นรถที่แต่งมา พวกเพลาหน้าต่างๆเนี่ยฮะเพลาหน้าก็จะเป็นประมาณอย่างเงี้ย แล้วก็เป็นเพลาแต่งนะครับ ก็จะมีน็อตอยู่2ฝั่ง แล้วก็มี ตัวที่ปิด ถ้าเป็นของเดิมมันจะเป็นตัวนี้นะครับ ก็คือเป็นบุช เหล็กตัวนี้ แล้วก็มีซีลกันฝุ่นนะฮะประมาณนี้ฮะ เพราะโดยส่วนตัวก็อย่างที่ท่านผู้ชมได้รู้นะฮะ ถ้าเกิดว่าทำรถเดิมๆก็จะ เน้นไปที่ อะไหล่เดิมนะครับ ก็เลยพยายามหาอะไหล่เดิมมาใส่ให้ได้เยอะที่สุดนะครับ ตอนนี้ก็เลย มีปัญหาเรื่องของอะไหล่เดิมนะฮะที่ได้มาก็คือประมาณนี้นะครับ หลังจากที่ได้ซื้อไปค่อนข้างหลายชิ้นนะครับ สุดท้ายก็ได้มาชิ้นนี้นะครับที่เป็นของ ตัวรถเลย ก่อนหน้าได้ซื้อเนี่ยฮะอันเนี้ยซื้อมาในเน็ตนะครับ แต่ว่าด้วยความที่เราค่อนข้างดูของไม่ค่อยเป็น แล้วเราก็คิดว่ามันเป็น บุชล้อหน้านะครับ ก็เลยได้ทำการซื้อมานะครับก็หลังจากนั้นพอซื้อมาก็เลยทำให้มัน ซื้อมาผิดนะครับ อย่างบางตัวก็จะสั้น บางตัวก็จะยาวอย่างเงี้ยฮะแล้วก็เป็นเพลาเล็กเพลาใหญ่จะต่างกันนะครับ แล้วก็มีตัวที่หนาตัวบางต่างกันนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาซื้อก็อยากให้ท่านผู้ชมได้ดูได้หาดีๆนะครับ เพราะว่า ซื้อมาผิดมันก็ใช้งานอย่างอื่นก็ลำบากนะครับนะฮะตัวนี้ก็เลยได้ตัวนี้มา มันก็จะอยู่ประมาณนะฮะลักษณะก็จะประมาณนี้ฮะ จะใส่อยู่ประมาณนี้นะครับ ถ้าเป็นของแต่งมันก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูก่อนเห็นไหม เนี่ยฮะมันก็จะอยู่ประมาณนี้ก็คือจะไม่มีบุชแล้วก็ไม่มีซีลกันฝุ่นครับ แต่มันจะครอบไปเลยนะครับ แต่โดยส่วนตัวจะชอบของเดิมก็เลยจะไม่เน้นเอาของแต่งนะครับ เวลาซื้อก็พยายามถามให้เข้าใจนะครับว่ามันเป็นบุชของ ล้อหน้าแดชไหมข้างขวานะฮะเพราะว่าถ้าซื้อมาผิดแล้วมันใช้งานไม่ได้นะครับ อย่างผมตอนแรกซื้อมาผิดบางตัวมันหนาเนี่ยฮะพอใส่กับซีลแล้วมันใส่ไม่ได้ ความลึกความสูงอาจจะได้เท่ากัน แต่ว่าบางทีมันหนาไปอย่างเงี้ยมันก็ใส่ไม่ได้นะฮะ ก็เลยอยากฝาก ท่านผู้ชมที่เป็นมือใหม่ในการประกอบรถนะฮะจะได้ รู้ไปด้วยกันนะครับ ตัวนี้นะครับ เวลาซื้อก็ถามคนขายให้ดีๆนะครับ เพราะบางทีคนขายเขา ก็ไม่ได้บอกเราหมดหรอกบางทีเราเห็นอย่างผมอย่างเงี้ยโชว์ความ เหนือที่ซื้อมาก็คือเหมือนกับ เล็งเห็นปุ๊บว่ามันเป็นดุม บุชของล้อหน้าก็เลยไป ซื้อมาเลยครับ แต่ว่าสุดท้ายแล้วใส่ไม่ได้นะครับ ก็เลยต้องเช็คให้ดี สุดท้ายก็ต้องสั่งมาเนี่ยฮะสั่งมามันก็จะพอดีนะครับ ส่วนที่เหลือนี่ยังไม่รู้เลยว่าเอาไปทำอะไร ก็เก็บไว้เป็น spare part แล้วเดี๋ยว มีเวลายังไงก็ค่อยเอาไปใส่เผื่อมีประโยชน์ในวันข้างหน้านะครับ วันนี้ก็เลยอยากให้ท่านผู้ชมดูนะครับ เพลาแต่งก็จะประมาณนี้นะครับนะฮะจะเป็นเพลา แล้วก็มีใส่ ความจริงมันก็ไม่ยุ่งยากนะฮะใส่เข้าไปปุ๊บมันก็ล็อกเลยอย่างเงี้ยฮะมันก็จะโอเค แต่ด้วยความที่แบบเราชอบอะไรที่แบบเดิมๆนะฮะมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับนะฮะ มีซีลกันฝุ่นชุดชิ้นหนึ่งแล้วก็มี บุช ด้านขวาชิ้นหนึ่งนะฮะแต่ถ้าเป็นของแต่งก็จะประมาณนี้นะครับเนี่ยฮะ ด้วยการที่โดยคอนเซปต์เราจะทำรถเป็นทรงเดิมทั้งหมดนะครับ อะไหล่ที่แต่งมาก็เลยจะถอดออกทั้งหมดนะฮะอันนี้ก็เป็นอีกชิ้นหนึ่งที่ได้ถอดออกนะครับ เป็นแกนเพลาล้อหน้านะครับนะฮะแล้วก็ชุด นะฮะชุดแต่งประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวถ้าทำเสร็จแล้วเดี๋ยวจะได้ถ่ายลงอีกทีนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวขอเวลาไปใส่ก่อนนะครับ เพราะว่า ตอนนี้ก็มืดแล้วเดี๋ยวจะได้ถอดใส่อีกที เพราะเวลาถอดก็ค่อนข้างยากนิดนึงถอดด้านหน้านะครับ สำหรับใครที่เป็นช่างอยู่หรือว่าถอดบ่อยๆก็คงไม่มีปัญหานะครับ เพราะว่าอาจจะชินแล้วกับพวกอะไหล่พวกอะไรพวกนี้ แต่อยากทำให้ พี่ๆน้องๆมือใหม่ได้มาดูกันครับว่าเวลาเลือกซื้อก็คือ พยายามสอบถามคนขายให้ดี อย่าเพิ่ง มั่นใจในสายตาเรา แล้วก็อย่าเพิ่ง มั่นใจอะไรต่างๆที่ คิดว่ามันใช่นะฮะพยายามสอบถามให้ชัวร์ถ้าเป็นมือสองนะครับ แต่ถ้ามือหนึ่งก็จะไม่มีปัญหาครับ มือหนึ่งก็จะซื้อมาเขาก็จะค่อนข้างชัวร์เพราะว่ามันจะไม่ค่อยหลอกนะครับ ว่าเป็นของ รุ่นไหนรุ่นไหนไซส์อะไรจะมาตรฐานนะครับนะฮะแต่อย่างผมขนาดผ่านมาค่อนข้างหลายคันนะครับ แต่ก็ยังมีผิดพลาดนะครับ ก็เลยอยากให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับนะฮะ ตอนนี้ก็ ตัวที่แต่งก็ถอดออกแล้วก็เหลือตัวที่เป็นตัว เดิมๆนะฮะเดี๋ยวจะใส่กลับเข้าไปนะครับนะฮะประมาณนี้นะครับ เพราะว่าตัวนี้ก็ มันจริงๆจริงๆถ้าเป็นตัวแต่งมันก็จะค่อนข้าง เรียบๆแล้วก็ดูดีนะครับ แล้วก็ไม่ต้องมายุ่งยากใส่ทั้งซีลใส่ทั้งบุชนะครับ เพราะมันแบบเบ็ดเสร็จเลยทั้งซีลทั้งบุชมันไม่มีซีลหรอกแต่ว่ามันเป็นแบบตัวแต่งเป็นบุชในตัวแล้วก็เป็นตัวแกนในตัวนะฮะแต่ว่าถ้าเป็นตัวใส่อย่างเงี้ยมันก็จะมี2ชิ้น เวลาใส่มันก็จะยุ่งยากนิดนึง แต่ว่าด้วยความที่เราชอบของเดิมๆชอบของติดรถมาเราก็จะประมาณเนี้ยอยากจะทำให้มันกลับมาให้ เดิมๆที่สุดนะครับ อันนี้ก็เลยอยากฝากท่านผู้ชมทุกท่านเอาไว้นะครับ อะไรไม่ว่าชิ้นเล็กชิ้นน้อยยังไงเวลาซื้อเวลาขายกันก็ สอบถามกันให้ดีๆให้ชัวร์ก่อนนะครับ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวจะ ได้ของที่ไม่ดีมาแล้วมันทำให้เราต้องเสียเงินไปฟรีๆนะครับ อย่างปั๊มกระทุ้งของผมเนี่ย ขนาดว่าเลือกซื้อคนที่ชัวร์ๆแล้วได้มา 2-3 ชิ้นก็สุดท้ายใช้ไม่ได้หมดเลยนะครับเลยต้องเปลี่ยนชุดซ่อมไปเมื่อวานนี้นะครับ ตอนนี้ก็ใช้งานได้ปกติแล้ว ยังไงก็อยากฝากท่านผู้ชมไว้ประมาณนี้นะครับ บุชของ ล้อหน้าของ โนวาแดช นะครับเนี่ยฮะถ้าจะเลือกซื้อยังไงก็พยายามดูให้ดีนะครับไม่งั้นเดี๋ยวจะเป็นอย่างผมซื้อมาแล้วมันเสียเงินฟรีนะฮะ ความหนาความสูงความ อะไรต่ออะไรมันไม่เท่ากันเนี่ยฮะนะต้องเลือกซื้อให้ดีๆฮะสุดท้ายก็มาจบที่ตัวเนี้ยฮะเนี่ยฮะ ของเดิมมันต้องแบบว่า ประมาณนี้นะครับมีซีลมีอะไรประมาณนี้ฮะ จริงๆอะไรไม่ต้องไปแคร์มากครับตอนนี้ของที่ทดแทนอะไรถ้ามันใส่ได้แต่มันเป็นดูของเดิมก็ใส่ไปเถอะเพราะว่าการ ผลิตการอะไรต่างๆมันมีเทคโนโลยีที่เข้ามาค่อนข้างเยอะนะครับยังไงก็ ไม่ต้องไปสนใจมากถ้าเราใส่แล้วเราโอเคเราสบายใจอย่าไปติดกับว่า ของเบิกของแท้เบิกศูนย์ของแท้ เบิกอะไรประมาณนี้เพราะราคามันจะค่อนข้างสูงนะครับ อย่าง ชุดไฟอย่างเงี้ย เป็นของเบิกเงี้ยเคยเห็นราคาอยู่ที่ประมาณ 18,000 บาทอย่างเงี้ยฮะ ก็โดยส่วนตัวก็คือไม่เอาเด็ดขาดนะเพราะว่า 18,000 นี่สามารถซื้อรถได้1คันและสามารถบิวได้ จบๆเลยนะฮะถ้าเกิดว่า งบประมาณแบบน้อยๆนะฮะแต่ถ้าใครมีตังก็ดีไปนะครับก็คือซื้อแบบของเบิกมันก็ดีไปมันก็ใช้แบบยาวๆไปแต่เรามีงบประมาณประมาณเนี้ยเราชอบทำรถประมาณเนี้ยชอบ ลุ้นชอบหาอะไร มาใส่ ก็เลยจะแต่งประมาณนี้ครับ เบิกก็มีนะครับเป็นบางชิ้นที่สามารถเบิกได้ก็จะเบิกไปแต่ชิ้นไหนที่เบิกไม่ได้ก็จะไม่เบิกนะครับก็จะพยายามใช้ตัวที่มันทดแทนกันได้แต่เป็นของ ทรงเดิมๆทั้งหมดนะครับแต่อะไรแต่งต่างก็จะพยายามถอดออกให้หมดเพราะว่าไม่ชอบ ทรงที่แต่งพยายามทำกับเดิมให้หมดนะครับ วันนี้ก็ฝากท่านผู้ชมไว้ให้เป็นแนวทางนะครับเผื่อใครหาซื้ออะไรต่างๆก็พยายามเช็คดูให้ดีๆเพราะเราจะได้ไม่เสียเงินฟรีนะครับเพราะว่าช่วงนี้อะไรต่างๆก็มีทั้งโจรทั้งอะไรเยอะแยะไปหมดนะฮะที่ว่ามาขายของแล้วก็หลอกหลอกอะไรประมาณนี้ฮะถ้าไม่มั่นใจยังไงหาดูเจ้าที่ดูโปรไฟล์ดีๆแล้วก็เจ้าที่แบบเช็คเครดิตอะไรกันให้เรียบร้อยก่อนนะครับไม่งั้นเดี๋ยวจะเสียเงินฟรีๆนะครับวันนี้ก็ อยากฝากท่านผู้ชมไว้เพียงแค่นี้นะครับยังไงเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ